สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนเซนต์ยอเซฟยานาวา แก๊ง Cool Teen เอส เจ วาย by Sabina
วันนี้
วันนี้พวกเราจะมา
พวกเราจะมาชวนเพื่อนประหยัดพลังงาน
ชวนเพื่อนๆ เพื่อ
เพื่อ
ลดภาวะ
ลดภาวะโลกร้อน
ข้อที่หนึ่ง พวกเราควรใช้จักรยานแทนรถยนต์เพื่อลดมลพิษทางอากาศ
ข้อที่สอง ในการคัดแยกขยะ ก่อนก่อนทิ้งขยะควรคัดแยกประเภท เพื่อลดปัญหา เอ้ยเพื่อ พี่ขอใหม่ได้ปะ เพื่อง่ายต่อการรีไซเคิล
ข้อสามควรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อไม่ใช้งาน เพื่อลดปัญหาโลกร้อน
ข้อสี่เรา เราหลังจากดื่มน้ำเราก็จะเหลือน้ำแข็ง เราจะมานำ นำน้ำแข็งนั้นมารดน้ำต้นไม้
สรุป
สรุป พวกเราควรใช้พลังงานอย่างประหยัด เพื่อลดภาวะ ปัญหาโลกร้อน โลกของเราจะได้เย็น
คลาย
ร้อน เย้